สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับโชคดีมิวสิกโซน่าคาราโอเกะสองพันยี่สิบห้า นะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต เพลง อ่าเดือนนะครับ มีนาคมนะครับผมเป็นไฟล์นี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า เดือนมีนาคมมีเพลงอะไรมาใหม่บ้างครับผม ผมขออนุญาตแตกไฟล์ประจำเดือนมีนาคมกันเลยครับ กดเข้ามาที่โฟลเดอร์ MIDI วี ไอ พี คาราโอเกะนะครับ มาดูครับรายชื่อเพลงครับผมนี่ครับ รายชื่อเพลงประจำ เดือนมีนาคมสองห้าหกแปดครับก็จะมีเพลงประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ครับ โอ้มีเพลงกุหลาบนะครับผมกุหลาบของ ก็ฟกกิ้งฮีโร่ครับนี่ครับมีครับกุหลาบเพลงใหม่มีครับผม นี่ครับเพลงใหม่ตามนี้นะครับคุกร้อยปีครับเพลงใหม่ครับ บังเอิญมันได้อะครับ เออเพลงใหม่เยอะเลยนะครับผมประจำเดือนมีนาคมนะครับผมเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยนะครับผม อันดับแรกผมจะเสียบ อ่าคาราโอเกะ Hard Rock เข้าไปนะครับผม คลิปนี้ใช้เป็น Hard Rock นะครับไม่ได้ใช้เป็น อ่าโซน่านะครับผมนี่ครับเสียบที่ นี่ครับ Hard Rock ครับเข้าไป ดูที่หน้าจอนะครับ นี่ครับ Hard Rock จะใช้เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ครับเป็นคาราโอเกะแท้นะครับ รอสักครู่ครับกำลังเข้าโปรแกรมครับ ตัวโปรแกรมเข้ามาเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัปเดตครับผม คลิกขวาครับผม วิธีการคลิกขวาครับก็ใช้เหมือนโปรแกรมคาราโอเกะเวอร์ชันสองเลยนะครับผม คลิกขวานะครับคลิกขวามาที่ข้อมูลเพลงนะครับ แล้วก็มาที่เพิ่มเพลงนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงที่เป็นเปิดนะครับผม โฟลเดอร์เหลืองๆครับไปที่ที่เก็บเพลงของเราครับ ดูไม่ทันดูใหม่ได้นะครับผมดูใหม่ได้นะครับก็กดย้อนกลับดูนะครับ อ่ามาเปิดนะครับมาที่ไดดีผมเก็บไฟล์ไว้ที่ อ่า MIDI วี พี นะครับผมตัวนี้ เอาประจำเดือนมีนาครับผมเลือก ไฟล์ อี เอ็ม เค มาครับ อ่า A ครับเลือกเป็น อี เอ็ม เค ก่อนนะครับผมตัวนี้ อี เอ็ม เค นะครับเอาใหม่นะครับเปิดครับเลือก อี เอ็ม เค กด ปึ๊บนี่ครับเมื่อกี้ผมเลือกไป เอ็น ซี เอ็น นะครับมันเลยไม่ขึ้นนะครับ สามารถเพิ่มเป็น อี เอ็น เค หรือว่า เอ็น ซี เอ็น ได้นะครับผมพอเราได้ชื่อเพลงมาแล้วกดคำว่าเพิ่ม ฟึบรูดปลืดแบบนี้นะครับ เพิ่มเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับยี่สิบเจ็ดเพลงใหม่นะครับที่เราพูดไปเมื่อกี้ และผมจะเพิ่มเป็นไฟล์ เอ็น ซี เอ็น ด้วยนะครับผมนี่ เอ็น ซี เอ็น เป็นไฟล์แรกนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับผมไปที่เปิด เลือก MIDI วี ไอ พี ประจำเดือนมีนานะครับสองห้าหกแปดนะครับเลือก เอ็น ซี เอ็น กด โอเคเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันกับ อี เอ็ม เค เลย กด เพิ่มเพลงนะครับ นี่นะครับก็จะเพิ่มลงเสร็จเรียบร้อยนะครับผม มาดูครับว่าเพลงใหม่เรามาหรือยังครับ กุหลาบนะครับ มายังกุหลาบเอากุหลาบมาก่อนนะครับ กุหลาบ นี่มีนะครับกุหลาบของ กอฟกี้ฮีโร่แล้วก็ก้านตองนะครับ featuring กับก้านตองมีนะครับเพลงกุหลาบนะครับ นี่ครับมีนะครับ นี่ครับเพลงใหม่เลยนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะ อัปเดต ให้นะครับ ผมสำหรับเพลงใหม่นะครับ รอร้องได้เลยครับที่ช่องโชคดี คาราโอเกะนะครับสองพันยี่สิบห้าครับสำหรับช่อง TikTok ครับตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ประมาณแสนปลายๆนะครับ ผมแสนนะครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่มากดติดตามกันนะครับ มาหัดร้องเพลงใหม่กันครับผมผมจะอัพเพลงใหม่นี้ลงเร็วๆนี้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้มาสอนวิธีการอัปเดตเฉยๆนะครับผม ท่านไหนท่านไหนชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดถูกใจด้วยนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ